ธรรมบทภาคที่ 2 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะ แก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 92 เริ่มตั้งแต่ตถานุทตีติเป็นต้นไป อโถ อันว่าอัดว่า นโวทกัง อันว่าน้ำอันใหม่ ปวิสันตัง อันไหลเข้าไปอยู่ปุครณิงสุสะบุครณี ปุราโนทกัง ยังน้ำอันเก่า สังโฆเพตวาให้กระเพื่อมแล้ว อรัตวาไม่ให้แล้วโอกาสังซึ่งโอกาสตัสสะ ปุราโนทกัสสะแก่น้ำอันเก่านั้น นุทติย่อมรุนไปนุทติคือว่านิหรตินิหรติย่อมนำไป ตัง ปุราโนทกัง ซึ่งน้ำอันเก่านั้นกตวากระทำปลายันตังให้เป็นน้ำไหลไปอยู่มัทเกนะโดยที่สุดอัตโนของตน ยถานามะชื่อฉันใด ปณิโตอันว่าบัณฑิต พรุหันโตพอกพูนอยู่อปมาทลักขณังซึ่งลักษณะแห่งความไม่ประมาท อรัตวาไม่ให้แล้วโอกาสังซึ่งโอกาสประมาทัสสะ แก่ความประมาท นุทติ ชื่อว่าย่อมบรรเทานุทติคือว่านิหรตินิหรติย่อมนำออก ตังปมาทังซึ่งความประมาทนั้นอปมาทะเวเคนะด้วยกำลังแห่งความไม่ประมาทยะถาในการใด เอวังเอวะฉะนั้นนั่นเทียว อาทาในการนั้นโสปนิโตอันว่าบัณฑิตนั้นปนุนนะปมาโท ผู้มีความประมาทอันบรรเทาแล้ว ปฏิปทางยังข้อปฏิบัติอนุชวิกังอันสมควร ตาสา ปัญญาปาสาทัสสะแก่ปัญญาเพียงดังปราสาทนั้นที่จริงตรงวงเล็บตัวนี้ควรจะระบายเป็นสีน้ำเงินนะครับผมระบายผิดไปตรงคำว่าปัญญาปาสาทัสสะนะครับเป็นสีน้ำเงิน ปุเรนโตให้เต็มอยู่ อารุยหาขึ้นแล้ว ปัญญาปาสาทางสู่ปัญญาเพียงดังปราสาท ทิพาจักขุสังขาตังอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าจักษุอันเป็นทิพย์ ปริสุทธัง อันชื่อว่าหมดจดรอบแล้ว อาจูคตัดเถนะเพราะอาจว่าขึ้นไปล่วงแล้ว ปฏิปทาด้วยข้อปฏิบัติตายะนั้น นิเสนิยาปาสาทางอารุหันโตปุคโลวิยะราวการว่าบุคคลขึ้นอยู่สู่ปราสาทด้วยบันได อโศโกชื่อว่าผู้ไม่มีความเศร้าโศก ปะหีนะโสกาสัลลตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีความเศร้าโศกเพียงดังลูกศรอันละได้แล้ว อเวคติย่อมพิจารณาเห็นอเวคติคือว่าปัสสติปัสสติย่อมเห็น ปะชังซึ่งหมู่สัตว์ปะชังคือว่าสัตตนิกายังสัตตนิกายังซึ่งหมู่แห่งสัตว์ โสกินิง ผู้ชื่อว่ามีความเศร้าโศกอปหีนะ โสกะสัลลตายะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีความเศร้าโศกเพียงดังลูกศรอันละไม่ได้แล้วจวมานังจาผู้เคลื่อนไหวอยู่ด้วย อุปชมานังจาผู้เกิดอยู่ด้วย ทิพจักขุนาด้วยจักษุอันเป็นทิพย์ อิติดังนี้ ตถาปเรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสสะแห่งบทว่านุทติอิติดังนี้เป็นต้น ปุจฉาอันว่าอันถามว่า ทีโรอันว่านักปราชญ์อเวคติย่อมพิจารณาเห็นชเนซึ่งชนทั้งหลายพาเล ผู้เป็นพลาน ยถากิงราวกะอันว่าอะไรอิติดังนี้ วิสัชนาอันว่าอันแก้ว่าทีโรอันว่านักปราชญ์อเวคติย่อมพิจารณาเห็นชเนซึ่งชนทั้งหลายพาเลผู้เป็นพาล ปะพะตัตโถชเนอเวคันโต ภูมิมัตเถ ปุคโล อิวะ เพียงดังอันว่าบุคคลผู้ยืนแล้วบนภูเขาพิจารณาเห็นอยู่ซึ่งชนทั้งหลายผู้ยืนแล้วบนภาคพื้น อิติดังนี้ อาโถอันว่าอธิบายว่า ปะพะตามุทะนิธิโต ปุคโลภูมิยังทิเตชเนอกิเชนะอเวคติวาตรงนี้รวบแปลเพราะวาศัพท์นะครับ อันว่าบุคคลผู้ยืนแล้วบนยอดแห่งภูเขาย่อมพิจารณาเห็นซึ่งชนทั้งหลายผู้ยืนแล้วบนภาคพื้น โดยไม่ยากหรือ อุปริปาสาเท ทิโตปุคโลปาสาทะปริเวเนทิเตชเนอกิเชนะอเวกติวา หรือว่าอันว่าบุคคลผู้ยืนแล้วในเบื้องบนแห่งปราสาทย่อมพิจารณาเห็นซึ่งชนทั้งหลายผู้ยืนแล้ว ที่บริเวณแห่งปราสาทโดยไม่ยาก ยถาฉันใด ทีโรอันว่านักปราชญ์ทีโรคือว่าปณิโตปณิโตอันว่าบัณฑิตปณิโตคือว่ามหาขีณาสโว มหาขีณาสโวอันว่าพระมหาขีณาสพ โสปีแม้นั้น อเวคติย่อมพิจารณาเห็นชเนซึ่งชนทั้งหลาย อสมุจฉินนะวัตตพีเช ผู้มีพืชแห่งวัตตาอันถอนขึ้นไม่ได้แล้วพาเลชื่อว่าผู้เป็นพาลจวันเตจาผู้เคลื่อนอยู่ด้วย อุปชันเตจาผู้เกิดอยู่ด้วย อกิจเชนะโดยไม่ยากตถาฉันนั้นอิติดังนี้ คาถาปริโยสาเน ในการปฏิลงรอบแห่งพระคาถาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมาก สัจฉิกริงสู่กระทำให้แจ้งแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล มหากัสสปะเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชั่วมหากัสสปะนิธิตังจบแล้ว